พี เอ็ม สองจุดห้า ปัญหามลพิษทางอากาศที่สร้างความกังวลใจให้แก่ผู้คนทั่วโลก มีแนวโน้มรุนแรง ทำให้ผู้ที่สัมผัสกับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ต้องเผชิญกับโรคภัยที่ตามมา เช่น กลุ่มโรคตาอักเสบ กลุ่มโรคทางเดินหายใจ กลุ่มโรคผิวหนังอักเสบ กลุ่มโรคหัวใจและหลอดเลือดสมอง กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยกรมควบคุมมลพิษ ได้มีการพัฒนาการใช้งานแอปพลิเคชัน แอร์ โฟร์ ไทย ให้เป็นผู้ช่วยสำคัญในการรายงานคุณภาพอากาศประจำวัน รวมถึงดูย้อนหลังหรือดูการคาดการณ์สถานการณ์ฝุ่นล่วงหน้าได้ เจ็ด วัน ประชาชนผู้ใช้งานแอปพลิเคชัน แอร์ โฟร์ ไทย สามารถเข้าถึงข้อมูลค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในแต่ละพื้นที่ทั่วประเทศได้อย่างรวดเร็วเพียงปลายนิ้ว การอ่านค่าดัชนีวัดคุณภาพอากาศสามารถดูได้จากแถบสี ห้า ระดับ ซึ่งคุณภาพอากาศระดับสีส้มและสีแดง ถือเป็นระดับที่เกินค่ามาตรฐาน ประชาชนควรตระหนักถึงผลกระทบ และหาวิธีรับมือ หรือป้องกันไม่ให้เป็นอันตรายต่อสุขภาพ เปิดแอป แอร์ โฟร์ ไทย เช็คฝุ่นจิ๋ว พี เอ็ม สองจุดห้า เพื่อเฝ้าระวังสุขภาพ หลีกหนีภัยร้ายใกล้ตัว